สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นพี่น้องหลังจากที่ทางอาอายสกุณาพรไปลูกทุ่งสแควร์ในเมื่อวานที่ผ่านมา
ค่ะ
บอสนุ หมอลำเสียงวิหกถึงกับสายไหมเลยคำพลอย
เออ รับสายไม่ทันอะไรทำไมคนถึงต่างที่จะโทรหาบอสนุต่างที่จะแบบว่าต้องการจะคุยเลยสำหรับในเรื่องนี้คือแบบโดนๆแบบฝ่าวไปเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะอืม
อืม อืม แมนค่ะ เพราะว่าหมู่ว่านเนาะพี่น้องถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของน้องอายเป็นครั้งแรกในที่น้องไปขึ้นเวทีระดับประเทศลูกทุ่งสแควร์
ใช่
ที่พอพลอยแม่เอฟซีนะเรียกร้องกันมาหลายหลายพี่น้อง
ค่ะ
จนเมื่อวานไปก็ผลตอบรับดี เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นอาอายห้างแตก
ใช่
ค่ะ
แล้วทีนี้แฟนคลับมันกลับว่าโอ้โหจักมาแต่ไซพี่น้องคะ
ค่ะ
ล้น ล้นแบบล้นแห้งเลยจนแบบว่าทุกคนที่แบบว่าไม่ใช่
ล้น
FC น้องอะได้ไปเห็นเนาะคนที่เขาได้ไปแบบผ่านๆไปอะจนตกใจว่าป้าดทำไมเด็กคนนี้มันแบบ อลังการขนาดนี้ทำไมแฟนคลับเยอะขนาดนี้แล้วคนกวานอะ
ค่ะ
ก็ถือว่า ยังไงล่ะซะเนยถือว่า คุณภาพเด็กหน่อยผู้นี้คือแบบว่าธรรมดาอีหลีพี่น้องคะ
แฟนคลับเยอะแล้ว
อืม
คนอื่นผู้อื่นไหนเขามาเบิงศิลปินท่านอื่น
ค่ะ
ตกใจว่าทำไมเด็กคนเนี้ยถึงขนาดนี้เราแบบ
ใช
สัม่ภาษณ์เดียวครั้งแรก
อืม
สัมภาษณ์ที่ลูกทุ่งรักไทย 90 FM เนาะแล้วก็มีการขึ้นเวทีกับทางพี่เจมส์อาทิตย์ด้วย
ค่ะ อืม
และชุดเมื่อวานเป็นยังไงชุดเมื่อวานนะอลังการ
เออสวยมีแต่คนชมว่าสวยนะเออเป็นชุดสีชมพูไหมแล้วก็แบบเกาะอกนิดนึงแต่ว่าเป็น
ใช่ค่ะ ปิดโหมดมันเป็น
ปิด
สีเนื้อปิดไว้ค
แมื
อการแต่งตัวน้องก็น่ารักมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ
น ใช
แล้วหมู่ว่านหลังจากที่น้องอะ
่
ลงจากเวทีหรือว่าก่อนขึ้นเวทีก็มีการไปถ่ายรูปกับทางพี่ต่ายอรทัย
ค่ะ
ศิลปินในหลายท่านนะคะเข้ากับรุ่นพี่ได้ดีมาก
อืม ใช่แล้วพวงมาลัยคือเยอะจริงๆสำหรับเมื่อวานนั่นเองแล้วทีนี้นะคะ ประเด็นสำคัญพี่น้องคะ
ๆค่ะ
การที่มีบุคคลเยอะแยะมากมายโทรมาหาบอสนุว่าอยากจะได้อีลานี่แหละเออมาเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ โอ้โห
เออ มาปีไปเป็นพรีเซนเตอร์สปอนเซอร์แบบเขาติดต่อมารัวๆเลยว่าอยากจะอีลาแบบว่าแบบคล้ายๆว่าแบบรีวิวเป็น
รีวิวสินค้าให้หน่อยนู่นนั่นนี่เพราะว่ามันมี
เออใช่
คนมาโพสต์ในเมื่อวานเนาะคุณพงศักดิ์
ค่ะ อืม
ค่ะพี่น้อง
ก็คือเป็นลุงนั่นแหละเนาะ
เป็นลูกพูดถึงน้องอาอายสกุณาพร
อืม ค่ะ
และบอกว่าอาอายสกุณาพรรุ่นรวยทรัพย์
เออ วันนี้ห้างแตก คนล้นคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ใจกลางเมืองกรุงเทพ สปอนเซอร์สินค้าติดต่อรีวิวจนยานุรับสายว่าท่านป้าดว่าสันพี่น้องคะวาสนาลูกสาวลุงเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ แค่เราได้เห็นแค่นี้แล้วรู้สึกว่าป๊าดมันเลิศมันอลังการ
คือมันใกล้ถึงเวลาแล้วที่น้องจะพัฒนาตนเอง
อ่า
โดยการมีสินค้ามาจ้างมีแบรนด์ต่างๆมาจ้างเพราะว่าซุมื้อนี้หมอลำไปไกลแห้ง
ค่ะ
แล้วอายกำลังจะเข้าสู่จุดนั้น
แมน ใช่กำลังที่จะเป็นบัวที่แบบโอ้โหพ้นจะขึ้นจะเหนือสุดแล้ว
ค่ะ อ่ากำลังสีบานแบบสวย
แมนค่ะแล้วก็คือทางบอสทางทุกคนที่เป็นบุคลากรในเสียงหกก็ต่างแบบเจียระไนให้น้องเนาะฝึก
ค่ะ
อ่าฝึกร้องฝึกการเต้นการทุกอย่าง
การเว้าการสัมภาษณ์ต่างๆนานาเพราะว่าไอ้จักหน่อยน่ะอาจจะได้สัมภาษณ์บ่อยกว่านี้
เออ ค่ะ ใช
เออ่สัมภาษณ์เองคิดเองจาก
ก็ต้องเพิ่นถามมาปุ๊บก็ต้องตอบไปปั๊บ
แมนค่ะ
เออแล้ว ต้องเชื่อว่าเด็กคนนี้คือแบบน่าจะไม่ทำให้เราผิดหวังดอกน่าจะแบบว่ากะเก่งอยู่แล้วล่ะพี่น้องคะซ่าแต่ติดตามน้องมาสร้างแต่หูจักอาอายสุนพรรู้สึกว่าเออเธอก็เก่งจริงๆเลยเด็กคนนี้
ใช่ค่ะ เก่ง
โอ้โหแฟนคลับแต่ละคนโอ้ยฉายาใหม่อาอายสุนพรคืออาอายห้างแตกคุณนะพี่น้องดีใจกับหลานสาวมากเลยที่มีคน ฮักคนแพงปานนี้ที่มีคนคอย
ค่ะ
support ปานนี้ปุ่นน่ะเก่งมาก ดีใจกับคนเก่งลูกจ๋าลูกสาวลุงใหญ่สายาไหมปุ่นน่ะ
เพราะว่า
ดีใจมากค่ะ
FC หลายคนตอนนี้คือดีใจมากๆเพราะว่าออกมาโพสต์นะเสีย
เออ
รู้เลยว่าไอ
อืม
ต่อไปในอนาคตน่ะมีสินค้าเข้ามารัวๆแล้วการจ้างต่างนานาแล้วน้องก็
ใช่ อืม
นี่แหละพี่น้องถือว่าเฮาก็ดีใจ
ค่ะ
เมื่อวานก็ได้โพสต์อยู่แบบยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งไปออกรายการแล้วก็ไปขึ้นเวทีลูกทุ่งสแควร์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเอาพูดตรงๆที่จะเอาเด็ก10
อืม
11ขวบไป
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ถือว่าเก่งถ้าสมมติว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วอีหล่าเฮ็ดได้ดี
ค่ะ
แล้วคนที่เขาอยากจะจ้างอีกใน
คนอื่น
คนอื่นอ่ะ
ที่เขามาเห็น
ได้มาเห็นในคลิปนี้เลยที่ว่าเอออายสุนพรรีวิวสินค้านี่นะแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็ตกหลุมรักว่าเออมันน้องทำได้ดีนะเก่งนะก็อยากจะมาจ้างใช่ไหมล่ะเพราะว่าแฟนคลับฐานแฟนคลับอายสุนพรคือแบบพี่น้องเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นแฟนคลับที่แบบว่ามีคุณภาพเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คุณภาพแล้วก็
เออ
support ตลอดเวลาสมมุติเนี่ยน้องเป็นพรีเซนเตอร์นู่นนั่นนี่
อืม
การันตีเลยว่าแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่นะคะนำไปซื้อนำไป F
ค่ะ
นำไปเบิงไลฟ์สดต่างๆนานาที่สิมีคนจ้าง
อืม
ก็รอดูเพราะว่าอันนี้แค่เกริ่นๆมาว่าบอสนัวรับสายไม่ทันแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรยังไง
อืม เพราะว่ามันประจักษ์แล้วเนาะว่าอีหลาคือแบบ เด็กคนนี้กับดัง
ดัง
แน่นอนปังแน่นอนก็เลยแบบว่าเอออยากจะมาจ้างแต่ว่าถ้าได้จ้างจริงๆนะคิดว่าบ่ผิดหวังและก็บ่เสียแบบว่า
ค่ะ แมน
ไม่เสียเงินไปเปล่าๆอะในการที่มาจ้างอ่ะ
ใช่ไม่เสียที่จะจ้างเพราะว่าน้องน่ะ
เออ
มั่นใจว่าสกุณพรน่ะความสามารถท่านงานออกมาอีกหลายแห่งเพราะด้วยความที่น้องเป็นเด็กด้วย
ค่ะ อืม ใช
อะไรต่างๆนานามันก็ค่อยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในการที่น้อง
่
นี่แหละพี่น้องคือตะเกียตอนเขามาใหม่ๆอ่ะไปสัมภาษณ์นางบอกยังกับบ่เป็น
ค่ะ
ซุมื้อนี้เนาะสัมภาษณ์ผู้เดียวยังตกใจเวลาบ่พอปี
อืม แมนแล้วมันกับว่าอยู่บนเวทีเนาะพ่อจ๋าต้องเว้าอีหยังให้หนูเว้าอีหยังหนูเว้าบ่ออกบ่เป็น
ค่ะ ค่ะ
แต่กี้ไผได้เบิ่งได้ติดตาม
เป็นแบบนี้
จริงรู้จะรู้เนาะว่าแบบเอออีหลาบ่เป็นอีหลีอีหลาบ่กล้าที่จะเว้าออกมาเพราะว่าแบบ
ค่ะ
ก็นั่นแหละเนาะมือใหม่แล้วทุกวันนี้ก็คือแบบ
ไม่
มันครบเครื่องเลยสำหรับเด็กน้อยผู้นี้นั่นแหละโอ้ย ดังแน่นอนนะอายสกุณพรคุณนะพี่น้องรุ่นรวยทรัพย์ว่าซ่าน ดิฉันนำอีลาปังๆเลยค่ะลูก ชั่วโมงนี้อาอายคือที่สุดเพื่อนว่า FC บอก
แมนค่ะ
โอ้โห
คือทุกอย่างมีเวลาของมันดีบ่ดีพี่น้องปีผันบ่พอเดือนบ่พอปีน้องอาจสิดังเปรี้ยงปังไปหลายกว่านี้เพราะว่าความสามารถน้องน่ะพูดตรงๆมันสามารถ
ค่ะ อืม
แสดงลิซี่ลีละครได้เลยบทของน้องเพราะว่าเห็นบ่ย่ำแสดงกลุ่มปงกลุ่มปิดเทิงห้องไห้
แมน ค่ะเออ
เป็นตลก
อืม
ก็ได้แสดงเศร้าแสดงบทหยังก็ได้เบิด
ค่ะ
อ่า
ถือว่าเลิศเนาะ เป็นข่าวดี
เลิศมาก
เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งเลยก็ได้สำหรับสัปดาห์นี้
ๆค่ะ
ที่ว่าได้ไปเป็นศิลปินรับเชิญเนาะ แล้วก็ได้มีงานเข้ามาอย่างมากมาย แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดีให้กับแฟนคลับอย่างเราด้วย แล้วก็ให้กับตัวน้องด้วยได้มีแบบว่า
ค่ะ
เออ อาจจะมีเงินเก็บ
เยอะกว่าเดิมมี
ใช่
เงิน support หลายๆด้านเข้ามาเพราะว่าจุดประสงค์ของน้องคือมีที่มีบ้านเป็นของตนเองให้ย่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็ต้องรอชมและติดตามตอนต่อไปพี่น้องคะว่าจะเป็นอย่างไร คิดว่าน่าจะถ้าแบบพรีเซนเตอร์เข้ามาน่ะบอสนุกคงจะโพสให้ได้เห็นกันหรอกว่า วันนี้อาสุนพรมาถ่ายพรีเซนเตอร์นี้นะครับ รอติดตามรอเชียร์รอสั่งซื้อ เออนี่แหละ
ค่ะก็ต้อง ทาก็คือทาในหมองเดียวคือทาการันตีจากทาง
อืม
ผู้บริหารอย่างเช่นบอสนุหรือว่าคนที่ใกล้ชิดกับอายสกุณาพรอย่างเช่นบอสนกบอสนุ
อืม
ใครก็ตามที่อยู่แถวนั้นนะ
ค่ะ
ออกมาโพสต์ว่าน้องได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เราถึงจะออกมายินดีอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เข้ามาเกริ่นๆเฉยๆดีใจค่ะ
อืม อืม ใช่ อืม รู้สึกว่าดีใจมาอย่างมากเลยเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะพี่น้อง